เสียงกองเชียร์กระหึ่มไปทั่วสนามตั้งแต่วินาทีแรก แฟนบอลนับหมื่นชีวิตลุกขึ้นยืนโบกธงทีมชาติไทยและสหรัฐอเมริกา บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด เพราะไม่มีใครคาดคิดเลยว่าเกมนี้จะกลายเป็นหนึ่งในแมตช์ที่โลกต้องจดจำ ก่อนเริ่มเกมทุกสายตาจับจ้องไปที่นักเตะทีมชาติไทย หลายคนมองว่าพวกเขาเป็นรองอย่างชัดเจน เพราะต้องเจอกับทีมที่เต็มไปด้วยพละกำลังและประสบการณ์อย่างสหรัฐอเมริกา แต่แววตาของนักเตะไทยในคืนวันนี้ไม่ใช่สายตาของทีมที่มารอแพ้ พวกเขามาที่นี่เพื่อสู้และสู้เพื่อศักดิ์ศรีของชาติ เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้น และสิ่งแรกที่ทุกคนเห็นคือ ความกล้าของทีมชาติไทย ไทยเปิดเกมรุกทันทีไม่ได้ถอยตั้งรับอย่างที่หลายคนคิด พวกเขาเพรสซิ่งสูงวิ่งไล่แบบไม่มีหยุดทุกจังหวะที่ผู้เล่นอเมริกาครองบอล จะมีนักเตะไทยอย่างน้อยสองคนเข้ากดดัน จนผู้เล่นสหรัฐเริ่มเสียจังหวะตั้งแต่ต้นเกม นาทีที่ เก้า โอกาสแรกเป็นของไทย บอลถูกกลากขึ้นมาทางริมเส้นด้านขวา ก่อนจะเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษอย่างรวดเร็ว กองหน้าทีมชาติไทยกระโดดขึ้นโหม่ง บอลพุ่งชนคานอย่างจัง ทั้งสนามแทบหยุดหายใจ มันเกือบจะเป็นประตูประวัติศาสตร์ตั้งแต่นาทีที่ เก้า อเมริกาเริ่มรู้แล้วว่าเกมนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด พวกเขาเริ่มเปิดเกมบุกมากขึ้นใช้ความแข็งแกร่งเบียดใส่แนวรับไทย แต่แนวรับไทยยืนวางตำแหน่งได้อย่างมีวินัย และช่วยกันตัดบอลได้หลายครั้ง นาทีที่ สิบเจ็ด สหรัฐอเมริกาได้ยิงครั้งแรก บอลพุ่งแรงจากนอกกรอบเขตโทษแต่ผู้รักษาประตูไทยพุ่งปัดออกไปได้อย่างสวยงาม เสียงเชียร์ทีมไทยดังขึ้นทันที เหมือนเป็นพลังเสริมให้ทั้งทีมมีความมั่นใจมากขึ้น นาทีที่ ยี่สิบสาม เสียงกองเชียร์ยังคงดังกระหึ่มไม่หยุด ทั้งสนามเหมือนสั่นสะเทือนไปกับเสียงตะโกนของแฟนบอลไทย ทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่สนาม เพราะไม่มีใครอยากพลาดแม้แต่วินาทีเดียวของค่ำคืนประวัติศาสตร์นี้ นาทีที่ ยี่สิบสาม ทีมชาติไทยได้ฟรีคิกระยะอันตราย แฟนบอลยืนขึ้นแทบทั้งสนามเสียงเงียบลงในเสี้ยววินาทีทุกคนเหมือนกลั้นหายใจ นักเตะไทยวิ่งเข้ามายิงเต็มข้อ บอลพุ่งโค้งข้ามกำแพงอย่างสวยงาม แต่ผู้รักษาประตูสหรัฐอเมริกาบินปัดปอลายมือนิดเดียว และบอลไปชนเสา ทั้งสนามแทบทรุดเพราะมันใกล้มากเหลือเชื่อมาก อเมริกาเริ่มเสียสมาธิเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเริ่มเร่งเกมมากเกินไป เปิดบอลยาวแบบรีบร้อนบ่อยครั้ง แต่ทุกครั้งที่บอลลอยเข้ามากองหลังไทยยืนตำแหน่งได้อย่างยอดเยี่ยม นาทีที่ สามสิบเอ็ด จังหวะสวนกลับของไทย บอลถูกตัดได้กลางสนามก่อนจะจ่ายทะลุช่องเร็วมากกองหน้าทีมชาติไทยกระชากบอลหนีแนวรับอเมริกาเข้าไปในกรอบเขตโทษ ยิงทันที ตูมมอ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  บอลพุ่งเสียบมุมล่างขวา ประตูกอกกก ทีมชาติไทยขึ้นนำหนึ่งถึงศูนย์ สนามแทบระเบิดเสียงเชียร์ดังจนกลบทุกเสียงในโลกนี้ นักเตะไทยวิ่งไปกอดกันที่มุมธง แฟนบอลโบกธงไทยกันอย่างบ้าคลั่ง อเมริกาช็อกไปชั่วขณะ ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นแบบนี้ หลังจากเสียประตูสหรัฐอเมริกาเปิดเกมบุกหนักขึ้นทันที เกมเริ่มเร็วขึ้นดุดันขึ้นการเข้าปะทะเริ่มหนักขึ้นทุกจังหวะ นาทีที่ สามสิบเก้า อเมริกาได้ลุ้นจากลูกเตะมุม บอลถูกเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษ กองหน้าสหรัฐโหม่งเต็มหัว แต่ผู้รักษาประตูไทยปัดได้อย่างเหลือเชื่อ บอลเกือบข้ามเส้นประตูแต่กองหลังไทยเคลียร์ทิ้งได้ทันในเสี้ยววินาที ครึ่งแรกจบลงด้วยสกอร์ ไทย หนึ่งถึงศูนย์ สหรัฐอเมริกา นักเตะไทยเดินกลับเข้าห้องแต่งตัวด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ไม่มีใครผ่อนคลายเพราะพวกเขารู้ว่างานที่ยากที่สุดยังไม่จบ ครึ่งหลังเริ่มขึ้น อเมริกาลุยทันทีตั้งแต่วินาทีแรก พวกเขาเปลี่ยนแท็กติกใช้การเปิดบอลจากริมเส้นบ่อยขึ้น ใช้พละกำลังเข้าสู้มากขึ้น นาทีที่ ห้าสิบสอง สหรัฐอเมริกาได้โอกาสทอง บอลถูกแทงทะลุช่องให้กองหน้าหลุดเดี่ยว ยิงด้วยเท้าขวาเต็มแรง แต่ผู้รักษาประตูไทยออกมาปิดมุมเร็วมาก และใช้ขาปัดบอลออกไปได้อย่างเหลือเชื่อ เสียงเชียร์แฟนบอลไทยดังเหมือนฟ้าผ่า ทั้งสนามสั่นสะเทือน นาทีที่ หกสิบ จังหวะที่เปลี่ยนเกมไปตลอดกาล บอลอยู่ที่กองกลางของไทย นักเตะไทยแตะบอลหนึ่งจังหวะก่อนจะส่องบอลยาวข้ามแนวรับอเมริกา ปีกซ้ายไทยสปีดเต็มที่ รับบอลได้อย่างสมบูรณ์แบบ เธอลากบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ ก่อนจะยิงมุมแคบ บอลพุ่งผ่านมือผู้รักษาประตูอเมริกา เสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงาม ประตูกกกกก ทีมชาติไทยนำสองถึงศูนย์ สนามแทบแตก แฟนบอลร้องไห้ นักเตะไทยวิ่งมาที่กล้องพร้อมชี้ไปยังตราแผ่นดินบนเสื้อ อเมริกาเริ่มกดดันหนัก พวกเขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆ นาทีที่ หกสิบเก้า ยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษ บอลพุ่งแรงชนคาน เกือบจะเป็นประตูของอเมริกา นาทีที่ เจ็ดสิบ สิบห้า ความตึงเครียดถึงจุดสูงสุด อเมริกาได้เตะมุมอีกครั้ง บอลถูกเปิดเข้ามาอย่างแม่นยำ และในที่สุด สหรัฐอเมริกายิงเข้าไปได้ สกอร์เปลี่ยนเป็นไทย สองถึงหนึ่ง สหรัฐอเมริกา เสียงในสนามเงียบไปชั่วครู่ เพราะทุกคนรู้ว่า สิบห้า นาทีสุดท้าย จะเป็นนรกของทีมชาติไทย นาทีที่ แปดสิบสอง นาทีที่ แปดสิบสอง สนามเงียบจนได้ยินเสียงหายใจของนักเตะ ทุกสายตาจับจ้องไปที่บอล สหรัฐอเมริกาเร่งเกมขึ้นสุดขีด พวกเขาบุกอย่างบ้าคลั่ง เหมือนพายุถล่มสนาม นาทีที่ แปดสิบห้า สหรัฐได้ฟรีคิกระยะอันตราย บอลถูกปั่นข้ามกำแพง พุ่งเข้าไปหามุมบน แต่ผู้รักษาประตูทีมชาติไทย บินปัดออกไปได้อย่างเหลือเชื่อ เสียงเฮดังลั่นเหมือนแผ่นดินไหว นาทีที่ แปดสิบแปด ไทยได้โอกาสสวนกลับ บอลถูกแทงทะลุช่องกลางสนาม กองหน้าทีมชาติไทยสปีดสุดชีวิต หนีกองหลังอเมริกา หลุดเดี่ยว คนดูทั้งสนามยืนขึ้นพร้อมกัน ยิง ประตูวอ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  ไทยนำสามถึงหนึ่ง ช่วงเวลานั้น เวลาหยุดนิ่งไปทั้งโลก นักเตะไทยวิ่งไปที่มุมธง ทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหล แฟนบอลร้องไห้ กอดกัน โบกธงไทยเต็มสนาม ทดเวลาเจ็บสี่นาที สหรัฐอเมริกาพยายามบุกครั้งสุดท้าย ส่งบอลยาวเข้าไปในกรอบเขตโทษ แต่กองหลังไทยโหม่งเคลียร์ออกมาได้ และสุดท้าย เสียงนกหวีด จบเกม ทีมชาติไทยชนะสหรัฐอเมริกา สามถึงหนึ่ง นี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่นี่คือประวัติศาสตร์ คืนนี้ ชื่อของทีมชาติไทย ถูกจารึกลงในหัวใจแฟนบอลทั้งโลก นักเตะไทยยืนจับมือกันกลางสนาม ร้องไห้ ก้มกราบลงบนพื้นหญ้า แฟนบอลตะโกนพร้อมกันทั้งสนาม ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์